สวัสดีครับ คลิปนี้กะพามาเบิ่งกล้วยนะครับ กล้วย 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 เป็นกล้วยมงคลนะครับ เขาเรียกว่า กล้วยเทพพนม ผู้เริ่มบ้านเลอมีอยู่บ่ครับ หายากเด้ครับ กล้วยอันนี้นะ สวยงามเหมือนมือเลยเนาะ เหมือนมีคมมือคนเฮาพนมมือเลย อันนี้กะเพิ่นกะห้อยไว้กะสิเอาไปเสื้อกองบุญนะครับเนาะ เขาว่าเป็นกล้วยที่มงคล ถ้าผู้เริ่มมีได้ครอบครองกะเป็นสิริมงคลเนาะครับ กล้วยงาม รสชาติกะแซ่บอยู่เด้ครับ นี่ผู้เริ่มเคยกินบ่ มาเล่าสู่กันฟังแหน่เด้อครับ ช่วงเพิ่นอันนี้น้อยเพิ่นกะเป็นสีเขียวนะครับเนาะ ยามสุกมากกะสีเหลืองทั้งหวีเลยกะมีความสวยงาม เบิ่งทั้งเตอก็คือดอกไม้นี่ครับ สวยงามของเจ้าของไม่มีดอก อันนี้ไปถ่ายของผู้อื่น <laughs> กะเดี๋ยวจะไปเอาหน่อมาปลูกอยู่ครับ ติดต่อเพิ่นไว้แล้ว พอดีมาผ่านมาก็เลยว่าเอ้า พอดีจะได้กล้วยแบบนี้ก็ยังหามีพอนะครับเนาะ เคยเห็นแต่อยู่ในเน็ตเขาเว้า กะราคากะสูงอยู่จักหน่อยนะครับเนาะ อันนี้กะคนหูจักเดียวกันน่าจะโอเคอยู่ครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ